สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับผม อยู่กับช่องไพฑูรย์แผ่นพื้นซิ่งนะครับ วันนี้เราต้องรีบขึ้นของไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เคนเสียครับ เคนสนามเสียเราต้องใช้เคนของเราขึ้นเองครับ ครับสวัสดีถึง FC ทุกท่านนะครับผม นี่ครับยืดสุดปอกเลยครับ เคน3ท่อนยืดสุดปอกเลยครับ เพื่อจะเอาแผ่นกองข้างในครับ ปกติจะใช้เคนสนามขึ้นนะครับวันนี้เคนสนามพังทั้งสองตัวเลยครับผม งานไม่เดินครับวันนี้ไม่ได้เทเลยครับเนี่ย สองแพยังไม่ได้เทเลยครับ5 4 5ป่ะ3 4 5อ๋อ5 4 5 5 4 5ทำไมไม่เรียกลุงไป โอ้โหดูเด็กรถใจร้อนครับเด็กรถใจร้อน เด็กรถยกเองครับเด็กรถยกเองไม่รู้ว่าเขาจะยกไปได้เปล่า ไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้อง อ่ะวันนี้มาดูเด็กรถแม่บ้านของเราครับ เยสายครับเยสายขับเฮียบครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ทีมงานครอบครัว แล้วก็จะโดนหัวลูกแล้วมึงอ่ะหดแน่ หด พอ ยกขึ้นหน่อย พอ หดหน่อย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  พอไปเลย ทีมงานครอบครัวครับไม่ขึ้นไม่ได้ครับเดี๋ยวฝนตกลำบาก เอาหดมาหดมา เดี๋ยว โอ้ อาเลีย โอ้ยเลียเร็วแท้ ขึ้นแผ่นนะครับพาครอบครัวขึ้นแผ่นไป เราต้องแยกไปครับหน้างานมันแคบครับ งานมานี่มา เฮ้ย อันนี้ เนี่ยสองตัวนี่ไหม สองตัวนี่ไหม ยืดไกลครับยืดสุดแขนเลยครับ ก้มลงเลย
สี่แผ่นบอก แผ่นเดียวจะแผ่น52บ่แม่นสิ
เออ
ก็ใส่ไม้กลางอ่ะ
พอท่านได้ใส่เนาะโอ้ อิหยังวะ ขยายมาเลยขยายมาเลย สี่แผ่นขยาย เดี๋ยวไปขึ้นเม็ด50อีกครับตอนนี้ใกล้จะได้พอแล้ว2 4 6 8 48เอา52แผ่นนะครับอีก4แผ่น